อ่าฮัลโหลทุกคน นี่ Roblox แม่งเออ ดูดิ กูโดนแฮ็กเฉยเลย เอ้ยไม่ได้โดนแฮ็กอะโดนแบน เนี่ย เข้ารหัสหลักไม่ได้เนี่ย เนี่ยไม่เข้าแล้วเด้งอะ โดนแบนแน่นอนเลยกูว่า ดูนะ ผมจะใส่ให้อีกรอบนะ เพราะผมตั้งตั้งไว้นะครับทุกคน รหัสหลักอะที่ผมใช้อัดคลิปแม่งบินไปเลย นะครับ ก็ วิธีแก้นะครับทุกคน รับหนึ่งนะครับ ให้เราเข้า Google Chrome นะครับทุกคน แล้วพิมพ์ไปว่า Roblox นะครับ Roblox เวียเมื่อผมพิมพ์แล้วใช่ปะ ให้เรากด login to Roblox นะครับทุกคน โอเคมันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ เพราะผมล็อกอินไว้แล้ว ซึ่งผมโดนแบนสามวันนะครับทุกคน คลิปแม่งเลยไม่ได้ลงเลยไอ้ส้นตีนเลย โดนแบนสามวันว่ะ อะไรเนี่ย มัน banned for สาม day out content money have เฮียเนี่ยอ่านไม่ออก แปลไทยแม่ง ตรวจสอบพร้อมเนื้อหาวิจารณ์อะไรก็ไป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  What? รูปภาพเหรอ รูปภาพอะไรวะ ไม่รู้อะช่างแม่งเหอะ ก็โดนแบนสามวันนะครับ ผมก็ โดนแบนตั้งแต่วันที่หกนะครับ วันนี้ก็วันที่แปดแล้วนะ ก็อ่ะวันนี้วันที่แปดประมาณห้าทุ่มครึ่งผมได้รหัสคืนนะครับทุกคน ก็สำหรับใครที่เป็นน่ะก็แก้ไม่ได้นะครับ ก็แบบ ถ้าใครที่เป็นแม่งก็รอเวลาอย่างเดียวนะครับทุกคน
คือรอเวลาอย่างเดียว
นะครับ คือเราแก้เหี้ยอะไรไม่ได้เลยนะ Roblox what the fuck นะครับทุกคน ออกจากระบบแม่งเลย โอเค ถ้าเกิด ผมแก้เสร็จแล้วเนี่ย เดี๋ยวจะมา เล่นอัดคลิปแล้วกัน โอเค บ๊ายบาย